Step ขึ้นมาลำดับที่สองบ้างนะคะ นั่นก็คือการใส่แว่นที่เรียกว่า Moisture Chamber Goggle นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นแว่นที่จะนำมาให้ดูนะคะ Moisture Chamber Goggle นะคะ ก็ช่วยอย่างไรนะคะ ก็จะเป็นแว่นที่ให้ความชุ่มชื้น แว่นที่มีไอน้ำชุ่มๆนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาเราอยู่ในบรรยากาศเนี่ย ถ้าเราไปอยู่ในที่ที่แห้งมาก อากาศแห้งเยอะมาก ลมแรงมากเนี่ย ตาเราก็จะแห้งเยอะ เพราะว่าน้ำในตาเราก็จะระเหยให้มันกลมกลืนกับบรรยากาศถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเราอยู่ในที่สภาวะที่ชุ่มชื้นมากๆเนี่ย ตาเราก็จะชุ่มชื้นมากขึ้น น้ำระเหยน้อยลง เพราะว่าสภาวะแวดล้อมเขาชุ่มชื้นอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแว่นตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษสำหรับคนตาแห้งโดยเฉพาะก็คือมีกรอบด้านข้างนะคะ ด้านข้างเป็นซิลิโคนนุ่มไม่กดผิวนะคะ ป้องกันลมเข้าตา ป้องกันการที่ตาแห้งอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเป็นการรักษาในลำดับที่สองของ TFOS ด้วย เพราะว่ามีเจ้าฟองน้ำตัวนี้นะคะ ซึ่งฟองน้ำตัวนี้เนี่ยเราสามารถเติมน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับสภาวะแวดล้อมบรรยากาศ ของดวงตาของเราได้นะคะ เราก็จะเติมน้ำเข้าไปในเจ้าฟองน้ำนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีให้ทุกท่านไปด้วยนะคะ ท่านละ สิบ ชิ้นนะคะ ก็จะช่วยให้ สามารถใช้ได้อย่างยาวนานเลย เราก็จะเติมน้ำไปเรื่อยๆ จนเจ้าฟองน้ำเนี่ยหมดสภาพการใช้งาน เราก็จะเปลี่ยนชิ้นนะคะ ก็นี่เติมน้ำเรียบร้อย เจ้าฟองน้ำชุ่มชื้นก็จะอยู่ที่ตาเรา เนื่องจากสภาวะรอบตาเราชุ่มชื้นแล้วเนี่ยน้ำตาจากตาก็จะระเหยช้าลง และที่สำคัญนะคะของเจ้าแว่นนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนเลนส์ได้ด้วยนะคะ นี่ถอดเลนส์ออกมาได้เลยนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเลนส์สายตาได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่มีค่าสายตาหรือว่าจะไปเปลี่ยนเป็นเลนส์ที่ดีขึ้น เลนส์กรองแสง เลนส์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่หลักๆเลยก็คือเจ้าตัวแว่นเนี่ยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ นอกจากสีเทาที่ใส่อยู่เนี่ยก็จะยังมีสีใสแล้วก็สีดำด้วยนะคะ ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้